อยู่กันทั้งวันอะ
มาแล้ว
หรือไม่ก็
มาแล้ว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  นี่มาแล้วมันขึ้นวะ งงแล้วนี่ เยี่ยม Microsoft เด้ง Microsoft Edge เด้งเยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยวะ ดูกดไลค์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยี่ยมไปเลย ชีวิตอยู่วะ ทำไมเล็กๆ ตีมเล็กๆงงเลย เข้าไป เฮ้ยออก Discord ดีกว่าเพื่อช่วย ออก Discord Steam ออก Discord ชีวิตอยู่ไหมวะ ชีวิตเสร็จ ใครอยู่วะ ใครอยู่มั้งวะ โง่เลยกัน อ่ะค้างโอเค มันไม่ได้ยินเลยไงวะ ไม่คุณภาพ ก็ได้ยินแบบคุยเสียงคุยกันอะไรเงี้ย เฮ้ยไม่ได้เสียงมันจริงจัง เฮ้ย รู้เปล่า อ่ะเน็ตเจริญแล้วเน็ตไม่ดีด้วย ไปเลยครับทุกๆท้อง แม่งไปเรียนคือเสียงอะไรติดเกมหายไปเลย พอได้ เข้าใจเลย ได้ไป stream ครับเพราะว่า มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือการ stream ค้างนะครับ ออกจากโปรแกรม ออกไม่ให้หมดตอนนี้ไอ้ที่เน็ตแดง แล้วเน็ตแดง เอา เคสไอเวียนเอ้ย เคสเฉยเลยเฮ้ย เอาว่ะสุดยอดสุดยอดเลย ตีมแล้วแคส แล้วมีภาพประกอบด้วยเยี่ยมไปเลยว่ะ เกมครับเป็นเกมชั่วคราวครับเป็นเกมชั่วคราวมาเล่นไมน์คราฟดีกว่า เกมชั่วคราวครับเป็นเกมชั่วคราว เล่นไมน์คราฟกันดีกว่า เยี่ยมไปเลยว่ะแคสเดินจริง มาไมน์คราฟมันหมดก่อนมา ไมน์คราฟกันดีกว่ามา นี่อะไรดีฆาตกรแล้วกัน แม่งเล่นไปเอ็มแคส เต็ง2,000กลู ค่าพารถหายไปตอนนั้นตา มาครับ ก่อนลบฆาตกรแล้วจิต ไปเลย ก่อนเลิกจิต โอ้ murder เป็น murder 10%เนี่ยสุดยอดจริงๆ โอ้โหไม่ได้เป็นเงียบไปเลยขออนุญาตปิดอันนี้นะครับขออนุญาตปิด อินบ็อกซ์นะครับ G B B ป่ะวะ ถูกป่ะ ถูกถูกแหละ คนตาย ชนะเฉย ออโต้จีจีอยู่ไหนฮัลโหล โอจีไป ขอให้เป็นเถอะ สวยเอาว่ะ <laughs> โลโมสเดอร์มากูเป็นฆาตกรครับตัวทีตอนนี้อ่ะ อยากปรับคีย์บอร์ดให้มันไวขึ้นนะครับ ไม่เอาไม่เอาคนมันเยอะไม่สดใส อยากเป็นฆาตกร เห็นปะวะไม่เห็นโหสวย พี่อยากพักดักไว้ที่ งานตายหมด ไม้ไม่โดน เดี๋ยวเป็นสเต็ปไอ้น้อง มันสเต็ปมันเป็นสเต็ปไอ้น้อง ไม้ไม่โดนไม่โดนไม้ไม่โดน โอ้โห ไม่เงยไอ้เหี้ยไม่น่าย้อนไปเลย เอาว่ะปีลูน่าวะ โอเค let's go เดี๋ยวผมจะฝากไปดูคนนี้นะไม่รู้จะฝาก ไม่เคยดูหรือเปล่า จะว่าไปทั่วๆแล้วกันแต่ผมไม่ให้วาไปกลุ่มแน่ๆแม่งไม่วนลมด่ากูแน่นอนเลย ไป innocent มา ที่จริง skin จะเอาอิสกินะแต่ไม่ หาไม่เจอเงียบไปเลย โนแม่งก็ไม่ชอบเพราะว่า แม่ง คือเอาเข้าใจป่ะว่าคำว่าอิน ในเรื่อง คือแม่งมาแบบ มันทำแบบตัวน่ารังเกียจใส่พระเอกแบบ ด่า toxic ใส่พระเอก เฮ้ยอยู่ดีก็มา ข้างในพระเอกเฉยเลยงงว่ะ เงียบไปเลยว่ะ Let's go เรียบร้อยเรียบร้อย double kill double kill เรียบร้อยแล้วรถไฟแล้วรถไฟแล้วรถไฟคือ the best ประมาณกี่นาทีวะ ประมาณ20นาทีเราจบไลฟ์กันนะครับ เฮ้ย20ปลาย ตามคนนี้เลยวะ ไงวะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โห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  ฆาตกรหรือเปล่าวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นั่นไงใช่ด้วยเชี่ยเฮ้ยกูว่าแล้ว ไม่เป็นฆาตกร ไอ้สตรีมมันเป็นฆาตกร ดูดิเขาไม่ให้หรอกดูทรงละ กล้าส่งอ่ะแม่งกูไม่กล้าส่งในกลุ่มไอ้แม่งด่ากู ไอ้เล่นเกมปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนไอ้ ยอดสุดยอดไปเลยวะ ยอดไปเลยจริงๆสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย แม่งเป็นกูปวชกูเล่นเกมปัญญาอ่อนไม่ครับโง่ เหี้ยมันก็ด่ากูปัญญาอ่อนนะ เกมไม่ครับโง่เหี้ย สุดจริงไอ้ยารุ่นนี้สุดจริง แล้วเข้าดิฟไปเลยดีกว่า ไปเราไปเข้าดิฟ เฮ้ยมัน stream เยอะจังวะเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ไฮเซอร์เป็นอะไรนี่ เฮ้ยไฮเซอร์เป็นอะไรเนี่ย skin ไม่โหลดนี่ ไฮเซอร์เป็นอะไรนี่ ฮัลโหลไฮเซอร์ฮัลโหลไฮเซอร์ ทำไม skin ไฮเซอร์ไม่โหลดล่ะ หรือไปที่เรา ลูกบอลหนึ่งเรียบร้อยโชคดี กูตลาดเกินกิน หนาภาพ เยี่ยม ดูครับไม่มีใครดูเลยนะครับ คุณเซอร์เวอร์ นะครับกระตุกกระตุกกระตุกเหลือเกินเน็ตเป็นไร กูถามหน่อยว่าเน็ตมันเป็นอะไร เงียบไปเลย สิ่งค้างเงียบไปเลย เงียบไปเลยวะ ใครอยู่ไหมวะ พูดเลย ที่รีวิว เงียบไปเลยวะ ไป ตรงนี้คุณ ไม่นี่ดีกว่าเลย สวัสดีครับสุดหล่อ
ฮัลโหล
ไปครับสุดหล่อสุดหล่อใช้ได้หรอครับ
เอา
สุดหล่อใช้ได้หรอครับ
นะ
สุดหล่อแบบต่อยต่อยต่อยตึงมาครับสุดหล่อ สุดหล่อต่อยตึงมาครับ
ครับอยู่งานแต่งครับมีอะไรครับ
งานแต่งไหนครับ
ฮัลโหล หืม
งานแต่ง OCIC ครับ
เอซีครับเดี๋ยวใจจอยนะ
เยี่ยมไปเลยว่ะ ตัดโต้
แป๊บแป๊บนึงพี่
ตุย
เออ
สองแตก โอ้โหสองแตกสองแตก
ฮัลโหล
อะไรนะ
แม็ก CBC
ที่อะไร
เนี่ยไม่ใช่
สตรีแล้วไม่มีคนดูเลยวะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย คนดูหนึ่งคนสภาพ ไอ้เหี้ยแล้วก็แหลกเนี่ย เงียบไปเลยวะ แม่งแหลกได้ทุกสถานการณ์ไอ้เหี้ย
หืม วันนี้
ดูดิ
โคตรหน่วงอ่ะบอกเลยงานแต่งเนี่ย เปิดไลน์แอปอีกกู
อ่ะโชคดี สวัสดีครับน้อง เลยเวลา10 นาทีเอ้ย20 นาที เริ่มมาตีนที่
ว่าวิ่งย้อนสาย
โนเซนไปด้วย มันไหนว่าเป็นได้หน่วงชิบหาย
โอ้ยเหี้ย พี่แจ๊
หน่วงเพราะอะไร
อ่าเออ
ไม่ใช่อะไร
เราสอนครับ เฮ้ยเปิดมาดีเทีย
งานแต่งใครงานแต่งใครงานแต่งเองหรืองานแต่งคนอื่น
คนในแก๊งครับ แป๊บนึงเดี๋ยวแชร์จอนะครับ
แต่งก็เลิกไม่ต้องแต่งหรอกไอ้เหี้ยแต่งเดี๋ยวก็เลิกแบบ หาคนที่แบบ
ไม่ครับแต่ง
คนใหญ่ๆนั่นแหละไอซีนั่นแหละ
ใน IC ครับแต่งใน IC นั่นแหละ IC ตาม story ของเขาเราก็ต้องมานี่
ใช่
เออ
แต่งก็เลิกเงียบไปเลยวะ มาเล่น FiveM ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นตาม story
ทำไมทักกูมาเนี่ย
มาหามาหาหี จริงไหม จริงไหมก็จริงไหมก็ตุย มาเล่นไฟ มาเล่น FiveM
ค่อยแชร์จอยดูกัน กูเหมือนแชทเมลอยู่
บอกเลยตรงนี้เนียน1,000,000%
แล้วกูยืนตอนไหนเนี่ยขอโทษครับขอโทษครับ
แบบอยากมีคน donate มาสักแบบ พันล้านอะไรเงี้ย ก็ชอบเลย
แต่งที่สุสานแล้วโคดูบาดตากูเลย แต่งงานที่สุสานนะฮะ แล้วแม็กซ์ TBC เล่น FiveM อยู่ไหมครับ
เล่นอยู่ครับ
โอเคแค่ เจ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  เหี้ยอยู่ในงานแต่ง20-30 เฟรม ระเบิด คนไม่กี่ล้านนะคนเนี่ย
จากเท่าไหร่จากปกติเท่าไหร่
ก็100 กว่า 60-70 เมืองมันเป็นเมืองที่สคริปต์ไหมเนี่ยอะไรนะ
งานแต่ง FiveM คือ งานแต่ง FiveM คือขีดบอกเลย
ฮะ
งานแต่งใน FiveM อ่ะถ้าคอมไม่ได้จริงคือแคส
ใช่ แชร์จอเดี๋ยวก็จะแชร์จอให้ดูเดี๋ยวก่อน ไม่รู้แชร์จอจะบึ้มด้วยไหม
แชร์มา frame rate ร่วงเป็นหนึ่ง
1 ล้านนะฮะ เดี๋ยวเราก็ได้รู้เวลามี story อะไรอย่างงี้กูจะรู้เฟรมแล้วประมาณเท่านี้แหละ ผมน่าจะ วิญญาณแซด คือ
เฮ้ย
คนมีกี่ร้อยคนวะเนี่ย จากในประเทศ
เฮ้ย ขอทุกคนแบบคนดูดิ
630 มาน่าจะ100กว่า
5 บาท
คอมกูระเบิ่ม
ขอบคุณโดเดทครับ
มา630นี่คอมกูดับเลยนะ
คุณโดเดทครับ คุณโดเดทครับคนคุณโดเดทผมคุณโดเดทนะครับ ที่เราเรียกใครใครวะ อ้าวทำไมมันไม่อ่านไอ้นี่กู
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เฮ้ย easy แล้วบอกเลยชนะ ชนะแบบ
ขออนุญาตออกหนังแต่งงานแต่งแป๊บนึงนะครับ
ชนะแบบ
โทษครับโทษครับอยู่แล้วครับ
easy ใครมันเข้ามาดูวะมันก็ออก
ข้างหลังดีกว่า
ชนะแบบ easy บอกเลย120 120เฟรม มาทูวิน วิน
คือ พีเดีกู
เฟคอน
เจ
จี
เออ
กู อีจีชนะครับผม เยี่ยมเลยว่ะ ชนะเกมแรก
นะครับ
มา ดีที15%เข้ามาเลยครับ เฮ้ย ดีที15%แต่ไม่ได้เป็นงงไหม เฮ้ย
ทำอะไรอยู่เนี่ย ฮะ
เดี๋ยวเราหนึ่ง
ทำอะไรอยู่นี่ TBC Max ทำอะไรอยู่ครับ บอก